ได้ครับ ต่อให้คดีไม่ถึงที่สุด ก็บวชไม่ได้ครับ นะฮะ แล้วก็ผมก็เลยบอกกับท่านว่าผมขอให้ท่านช่วยตรวจสอบทีว่า คือผมไม่ได้มีเจตนาที่จะขัดขวางใครที่จะไม่ให้บวชนะ แต่ถ้าบวช แล้วเกิดปัญหาหรือความเหมาะสม ท่านบอกว่าโยมฟังนะเขาบอกว่าอาจารย์ก็บอกโยมฟังนะ บวชไม่ได้ เนื่องจากมันขัดต่อระเบียบมหาเถรสมาคมทำนองนั้นด้วย ผมก็เลยถามต่อว่าอ้าว แล้วกรณีที่มีตำรวจคนหนึ่งชนหมอตายแล้วไปบวชอ่ะ ทุกท่านจำได้ไหมครับ ขี่บิ๊กไบค์อ่ะ มีตำรวจคนหนึ่งที่เป็นหน่วยพิเศษอะไรทุกอย่างนี่แหละ แล้วขี่บิ๊กไบค์ไปชนคุณหมอตายแถวแถวกรุงเทพอ่ะ อาจารย์บอกว่าไงรู้ไหมครับ หลังจากทางเจ้าคณะจังหวัดทราบให้สึกเลย นะครับ หลังจากทางเจ้าคณะจังหวัดทราบท่านให้สึกเลยครับ ไม่ให้บวชครับ เหมือนกับเขาครองพระเหลืองได้แค่7 วันคือ บวชแบบรีบด่วน เดี๋ยวโทรกลับครับ เดี๋ยวโทรกลับพี่วางก่อน คือเขาบอกว่าตำรวจคนนั้นน่ะ บวชแบบรีบด่วน นะครับ ต่อมาทาง เจ้าคณะมีคำสั่งให้ลาสิกขาทันทีครับ นมัสการพระอาจารย์ครับ นี่ครับเหมือนกับท่านพระอาจารย์คมสันบอกเลยครับเมื่อกี้ผมโทรไปที่วัดโพชัย จังหวัดหนองคายนะครับ โอ้ตายแล้วตายแล้ว นมัสการสวัสดีครับ ครับ อ๋อโอเคครับ โอเค อ๋อโอเคโอเค ขอบพระคุณครับ อย่างนี้ผมไม่ขวางครับ อาจารย์ครับ ผมไม่ขวาง ไม่มีครับไม่มีถ้าเป็นยูทูบเบอร์ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา โอเคครับ โอเคครับ ครับ อาจารย์ครับ ขอบพระคุณมากครับ ได้ครับได้ครับได้ครับ <laughs> พี่น้อง พระอาจารย์โทรกลับมาครับเมื่อกี้ นะครับ มีคนบางคนไปขอบวชที่วัดนั้นจริงนะครับ แต่ถูกปฏิเสธ <coughs> มีคนบางคนไปขอบวชที่วัดนั้นจริงครับ แต่คณะสงฆ์ปฏิเสธนะครับ ย้ำนะฮะ คณะสงฆ์ปฏิเสธและ นะครับ ให้ยูทูบเบอร์บวชแทนครับ พี่น้องครับ นะครับ นี่เมื่อกี้ท่านเจ้าคณะสำนักงานท่านเจ้าคณะจังหวัดเช็คข่าวไปเรียบร้อย และก็ อุปัชฌาย์ที่วัดนั้นโทรมาบอกแล้วว่าไม่ใช่มีการปฏิเสธไปแล้วว่า ไม่ให้บุคคลที่ต้องคดีอาญาบวชเรียบร้อยแล้วครับ อนุโมทนาสาธุครับ ทุกท่านครับ จะรออะไรกันอยู่นะครับ อนุโมทนาสาธุครับ ข่าวที่คุณจันศรี ได้เอามาบอกว่าเคยมีตำรวจที่ชน คุณหมอเสียชีวิตบวชได้นั้นอันนั้นเป็นการบวชแบบฉุกเฉินทางคณะสงฆ์ให้สึกนะครับ เมื่อกี้นี้ผมถามพระอาจารย์แล้วนะครับ ทางคณะสงฆ์ให้สึกนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆเหมือนกับเป็นการแอบจะว่าแอบก็ได้เป็นการบวชแบบรีบร้อน นะฮะ ย้ำนะครับเมื่อกี้นี้สำนักงานเจ้าคณะจังหวัดหนองคายโทรกลับมาหาผมแล้วนะครับได้แจ้งว่า บวชไม่ได้ครับพี่น้องครับฟันธง มีการติดต่อขอบวชที่วัดนั้นจริงครับ มี การติดต่อขอบวชที่วัดนั้นจริงครับ แต่คณะสงฆ์ที่วัดนั้นได้ปฏิเสธมิให้บวชเนื่องจากต้องคดีอาญาครับ จึงมีการนำบุคคลอื่นไปบวชแทนครับพี่น้องครับ มีคนอื่นไปบวชแทนครับจบยุติไม่ห้ามครับ นะครับไม่ได้ไม่ห้ามอะไรครับ นะครับ อะไรวะเมื่อกี้ใครปวดหรือเปล่าไม่เอานะ ทนฟังไม่ได้ก็นะอยู่เฉยๆ ไม่ได้นะครับ เมื่อกี้พระอาจารย์ยังโทรมากลับมาขอบคุณผมเลยว่าขอบคุณโยมมาก นะครับขอบคุณคุณโยมมากที่แจ้งข่าวนะครับ ทุกท่านครับทางสำนักงานเจ้าคณะจังหวัดหนองคายทราบเรื่องนี้แล้ว นะครับทราบเรื่องนี้แล้วนะครับ และ ทางอุปัชฌาย์คณะสงฆ์ ที่วัดแห่งนั้นได้ปฏิเสธไม่ให้บวชแล้วนะครับ แล้วเขาก็เลยเอาคนอื่นมาบวชแทนครับพี่น้อง นะครับมีการเอาคนอื่นมาบวชแทนครับ อันนี้ผมไม่ห้ามครับ โอ้ สวัสดีครับพี่ว่า
ฮัลโหลทนายสวัสดีค่ะทนายก็ว่าจะถามว่าวันที่13จะ
เดี๋ยวผมโทรกลับเดี๋ยวผมโทรกลับแป๊บนึงเดี๋ยวผมโทรกลับพี่ก้อยวางก่อน ไลฟ์สดอยู่ไลฟ์สดอยู่โอเค นะทุกท่านครับ ฟังนะฮะ จบเลยครับ บอกแล้ว คุณบวชวัดไหนเองบวชวัดไหนข้าจะไปวัดนั้นพี่น้อง นะ คนที่จะเป็นกุลบุตร ไม่ใช่กุลธิดานะเมื่อกี้ผมพูดผิดกุลบุตร หรือจะเป็นเนื้อนาบุญนะครับทุกท่านครับ จะมีโอกาสไปบวชเนี่ยนะครับ จะต้องเป็นคนที่ไม่มีมลทิน นะครับ มีคนไปบวชแทนครับพี่น้องครับจบพี่น้องครับจบครับชัดเจนครับเมื่อกี้ท่าน พระครูน่าจะเป็นพระครูนะอยู่ที่ สำนักงานเจ้าคณะจังหวัด หนองคายได้แจ้งมาแล้วว่ามีการติดต่อ ของคนบางคนไปขอบวชจริง แต่คณะสงฆ์เขาปฏิเสธครับ ย้ำนะฮะอุปัชฌาย์ปฏิเสธ นะครับอุปัชฌาย์ได้ปฏิเสธเรียบร้อยแล้ว และ เขาเรียกอะไรมีการเอาบุคคลอื่นมาบวชแทนปะโถ พูดไปเลยจะได้ไม่ต้องมีใครไปขัดขวาง ผมบวชไม่ได้นะครับ FC ผมก็เลยเอาในกอในหมูในหมาไปบวชแทน ก็จบ ทำไมต้องทำเป็นลับๆล่อๆนะฮะ นะชัดเจนครับเมื่อกี้ผมได้ยิน จากปากของท่าน พระครูน่าจะเป็นพระครูที่ดูแลสำนักงานบอกมีการติดต่อผมไม่แน่ใจเป็นเจ้าคณะจังหวัดด้วยหรือเปล่ายังไม่รู้นะเมื่อกี้คือผมไม่ได้ละลาบละล้วงในการถามชื่อท่าน ผมถามว่าเป็นพระคุณเจ้าหรือเป็นฆราวาสครับ นะ ย้ำนะครับบวชไม่ได้ครับ จะรออะไรกันล่ะครับพี่น้องครับ พี่น้องจะรออะไรกันนะครับ สาธุอนุโมทนาด้วยครับพี่น้องครับ ยกมือเลยครับ สาธุครับพี่น้องครับรออะไรอยู่ครับข่าวผมข่าวล่าสุดเลยครับ นะฮะ ไม่ได้บวชครับ ไอตอนบวชได้เสือกไม่บวช นะ ไอตอนบวชได้เสือกไม่บวช ไอตอนที่ตัวเองมีมนทินแล้วแล้วอยากจะบวชไม่มีทางครับ นะคุณไปวัดไหนเองไปวัดไหนข้าจะไปวัดนั้น นะครับ เฮ้ยทำไมไม่บวชในจังหวัดสกลนครล่ะมันจะได้ใกล้มือใกล้เท้าดี ทำไมไม่บวชในสกลปะโถถ้าเจ้าคุณอาจารย์กับผมสนิทกัน นะ ไปหาท่านที่กุฏิมาเรียนให้ท่านทราบได้ว่ามันมีปัญหาอย่างนี้เกิดขึ้นในวงการของสงฆ์ เมื่อกี้พระอาจารย์พูดดีมากนะครับ พระอาจารย์ท่านพูดดีมากนะครับที่ท่านคุยกับผมผมไม่ได้บันทึกเสียงตอนเมื่อกี้นี้นะครับแม้เสียดายไม่ได้บันทึกเสียงขออนุญาตท่านบันทึกเสียงแล้วเปิดให้ท่านฟัง คือพระอาจารย์เนี่ยท่านบอกว่ามันมีคดีมันบวชไม่ได้ และมีการติดต่อขอบวชจริงแต่คณะสงฆ์ปฏิเสธ และมีการขอให้บุคคลอื่นบวชแทนไอหมูไอหมาไอกาไอไก่พวกนั้น นะ ไอหมูไอหมาไอกาไอไก่บวชแทนครับ อันนี้ผมไม่ขวางครับเพราะว่าถือว่าเขา นะจังหวัดไหนก็ไม่รับบวชครับโยมทนายสาธุสาธุสาธุครับอาจารย์ คือผมสงสัยผมก็เลยโทรไปที่วัดโพชัย ไปที่ท่านเจ้าคุณจังหวัดเลยครับแล้วก็ถามพระอาจารย์ที่รับสายผมเมื่อกี้ ผมยังสงสัยว่าเผื่อจะเป็นท่านเจ้าคุณหรือเปล่าผมยังไม่รู้นะ แต่ดูเสียงยังหนุ่มๆอยู่นะผมได้ยินว่าท่านเจ้าคุณอายุเกือบ70แล้วนะ แต่เสียงที่ฟังอยู่น่าจะราวๆสัก50กว่าๆเดี๋ยวมีสื่อออกข่าวใช่ไหมครับโอเค นะ ไม่ได้บวชครับคุณเจเจ จบ นะครับ นะไอตอนบวชได้เสือกไม่บวชนะพี่น้องไอตอนที่บวชไม่ได้เสือกอยากจะบวช ผมไม่ได้มีความรู้สึกที่อยากจะไปเป็นมารศาสนานะครับทุกท่าน ฟังผมให้ดีๆนะครับ ผมเองก็เป็นพุทธศาสนิกชนเป็นพุทธมามกะ ผมได้พิจารณาอะไรบางอย่างแล้วบุคคลบางคนเนี่ย เป็นคนที่ไม่เหมาะสม ผมไม่ได้ใช้คำว่าไม่ดีนะ มีบุคคลบางคนเป็นคนที่ไม่เหมาะสม นะฮะ เป็นบุคคลที่ไม่เหมาะสม นะและ การบวชตรงนี้จะก่อแรงกระเพื่อมจะก่อแรงต่อต้าน จากคนที่ไม่ชอบหรือคนที่ชอบ นะครับ ทุกท่านครับ วันนี้ทางคณะสงฆ์เจ้าคณะจังหวัดหนองคายสกลนครทราบเรื่องนี้หมดแล้ว นะครับทราบเรื่องนี้หมดแล้ว อุปชาระวังตัวกันแจเลยครับ นะครับผมคงไม่ใช่คนทำลายศาสนาเพราะผมกำลังช่วย พระศาสนาคัดกรองคนที่จะไปเป็นเนื้อนาบุญ คัดกรองคนที่จะไปเป็นคนที่จะสืบทอดอายุพระศาสนา ถ้าบุคคลบางคนที่มีคดีติดตัวแบบนี้ไปบวช อะไรจะเกิดขึ้นกับวงการสงฆ์ อะไรจะเกิดขึ้น นะจะมีการหารับประทานหรือไม่ผมไม่ทราบ นะครับ แม้จะมีการบริจาคเงินให้กับวัด แม้จะมีการบริจาคเงินให้กับวัดจากบุคคลใดก็ตาม แล้วเป็นเหตุจูงใจที่จะขอบวช สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ปัจจัยครับ มันไม่ใช่เครื่องรับรองการันตีว่ามึงบวชได้ มึงบริจาค1 ล้านมีคนบริจาคให้มึง1 ล้าน ก็ไม่ได้หมายความว่ามึงจะบวชได้ นะครับเพราะฉะนั้นทุกท่านครับวันนี้ผมได้ทำหน้าที่ของผม ผมโทรหา เจ้าคณะจังหวัดหนองคายเลยครับเมื่อกี้เป็นน่าจะเป็นพระครูหรืออาจจะเป็นตัวท่านเองผมไม่ทราบพอดีผมไม่ได้ถามชื่อ ผมถามว่า ผู้ที่ท่านที่เรียนสายอยู่นั้นเป็นพระคุณเจ้าหรือเป็นฆราวาสครับก็บอกเป็นพระโยมจบเลยผมรู้เลยอาจารย์เป็นพระ นะฮะ ถึงขนาดท่านโทรกลับมา บอกผมเมื่อกี้ผมก็ไม่อยากจะเปิดเสียงให้ทุกท่านได้ฟังมันจะเสียมารยาท นะครับนะมันจะเสียมารยาท นะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมเรียนให้ท่านทราบเดี๋ยวนี้ นะ ผมเรียนให้คุณทราบเดี๋ยวนี้ว่าหนึ่ง ทางคณะสงฆ์จังหวัดหนองคายไม่ต้อนรับนะครับ ทางอุปัชฌาย์และคณะสงฆ์ของวัดดังกล่าวไม่อนุญาตให้บวชนะครับ แต่มีการนำบุคคลอื่นมาบวชแทนครับ มีบุคคลอื่นมาบวชแทนมาอุปสมบทแทน นะครับ เพราะ อาจารย์ให้ความรู้ว่า มีคดีติดตัวบวชไม่ได้ผมก็เลยย้อนแย้งว่าแล้วกรณีตำรวจที่ไปบวชในกรณีชนหมอน่ะ อาจารย์ได้อธิบายผมฟังแล้วครับว่า ตอนนั้นเขาบวชอย่างเร่งรีบและมีคนบวชให้ ต่อมาทางคณะสงฆ์ทราบเรื่องจึงมีคำสั่งให้สึกครับ7 วัน บวชได้7 วันแล้วสึกเลย นะครับอันนี้ผมเพิ่งทราบจากทางพระอาจารย์นั้นเล่าให้ผมฟังว่า ตำรวจนายนั้น เมื่อบวชได้ประมาณ7 วันถูกคำสั่งให้สึกครับ